เจ้าสุภานุวงศ์วีรชนเอกราชลาวจากเจ้าชายสู่ประธานประเทศ ขณะที่เวียดนามมีโฮจิมินห์เป็นสัญลักษณ์การต่อสู้เพื่อเอกราชของประเทศ ลาวก็มีเจ้าสุภานุวงศ์ผู้นำปฏิวัติ ที่เป็นสัญลักษณ์การต่อสู้เพื่อเอกราช และความรักชาติของลาว เจ้าสุภานุวงศ์ประสูติเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2452 เป็นโอรสองค์สุดท้ายของเจ้ามหาอุปราชบุคง และหม่อมคำอ้วน เกิดที่บ้านท่าหลวงเมืองหลวงพระบาง มีพระเชษฐาที่ประสูติจากพระชายาคือเจ้าเพชรราช และเจ้าสุวรรณภูมา เจ้าสุภานุวงศ์เป็นคนเรียนดีมีความรู้หลายภาษา จบการศึกษาทั้งในสาขาวิทยาศาสตร์ และศิลปศาสตร์ เคยเดินทางไปศึกษาสาขาวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยในประเทศฝรั่งเศสจนจบ ก่อนจบการศึกษาเจ้าสุภานุวงศ์ไปฝึกงานชลประทานในแอฟริกาเหนือ ทำให้ได้รู้จักผู้ที่นิยมลัทธิคอมมิวนิสต์หลายคน เจ้าสุภานุวงศ์ก็เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับมาร์กเลนินมาก่อน เมื่อเรียนจบเจ้าสุภานุวงศ์เข้าทำงานใน Public Works Service และถูกส่งไปทำงานสร้างทางในเวียดนาม จึงได้พบและแต่งงานกับเวียงทิกีนาม เวียงคำสุภานุวงศ์ สตรีเวียดนาม ปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นยึดอำนาจจากฝรั่งเศส และสนับสนุนให้อินโดจีน ประกาศเอกราช อันเป็นการสิ้นสุดอำนาจอาณานิคม ทำให้ชนชั้นผู้นำในลาวแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเชื่อว่าการสนับสนุนฝรั่งเศส จะทำให้ได้รับเอกราชในที่สุด นำโดยเจ้าชีวิตศรีสว่างวงศ์และมกุฎราชกุมาร อีกกลุ่มหนึ่งยืนยันเอกราชของลาวหลังสงครามสิ้นสุด มีเจ้าเพชรราช ประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการเมื่อ 1 กันยายน พุทธศักราช 2488 และประกาศรวมลาวทั้งหมด ทั้งไม่ยอมรับอำนาจฝรั่งเศส รวมถึงจัดตั้งรัฐบาลลาวอิสระที่เวียงจันทน์ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 มีพระยาคำมาวิไลเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้นำกลุ่มนี้คาดว่าจะได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายพันธมิตร โดยเฉพาะอเมริกา เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติ เจ้าสุภานุวงศ์อยู่ที่เมืองวินประเทศเวียดนาม มีการติดต่อกับโฮจิมินห์ และได้รับการสนับสนุนในการเดินทางกลับลาว เจ้าสุภานุวงศ์มีความเห็นว่ารัฐบาลลาวอิสระควรต่อต้านการกลับมาของฝรั่งเศส ด้วยกำลังทหาร และไม่เชื่อว่าฝ่ายสัมพันธมิตรจะช่วยลาวให้ได้เอกราชอย่างสันติ แต่เชื่อในการสนับสนุนของเวียดมินกองกำลังกู้ชาติเวียดนาม เจ้าสุภานุวงศ์ประสบความสำเร็จในการดำเนินการตามแนวคิดดังกล่าว เมื่อเดินทางถึงสวรรณเขต ได้ร่วมกับท้าวอุ่นชนะนิกรผู้ปกครองแขวงภาคใต้จัดตั้งแนวกอบกู้เอกราชของลาว เมื่อเดินทางกลับถึงเวียงจันทน์ในวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 เจ้าสุภานุวงศ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการกองทัพลาวอิสระ ต่อมากองกำลังฝรั่งเศสรุกเข้ามาทางภาคใต้ของลาว เจ้าสุภานุวงศ์นำกำลังมาป้องกันที่เมืองท่าแขก ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพราะเป็นเส้นทางติดต่อกับกองทัพเวียดนาม การสู้รบที่รุนแรงเกิดขึ้นเมื่อฝรั่งเศสโจมตีท่าแขกในวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2489 เพื่อพยายามกลับเข้ามายึดครองลาว เจ้าสุภานุวงศ์ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส ระหว่างลงเรือข้ามแม่น้ำโขงไปยังจังหวัดนครพนม แม้แต่ตัวท่านเองก็คิดว่าคงไม่รอด และฝากฝังงานกอบกู้ชาติไว้กับท้าวอุ่นชนะนิกร การรบที่ท่าแขกทำให้ผู้นำลาวหลายคนประทับใจในความรักชาติของเจ้าสุภานุวงศ์มาก เลิกสงสัยในคำครหาที่ฝ่ายขวาบางกลุ่มวิจารณ์ว่าเจ้าสุภานุวงศ์เห็นประโยชน์เวียดนามเป็นใหญ่ และการสู้รบครั้งนี้ก็เป็นวีรกรรมสำคัญของเจ้าสุภานุวงศ์ที่ถูกกล่าวถึงในเวลาต่อมา แต่ฝรั่งเศสก็เข้ายึดเวียงจันทน์และหลวงพระบางได้ในเดือนเมษายน และพฤษภาคมตามลำดับ รัฐบาลลาวอิสระจึงต้องลี้ภัยมาจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นอยู่ในประเทศไทย คณะรัฐมนตรีลาวในกรุงเทพมีการติดต่อกับกลุ่มต่อต้านฝรั่งเศสที่รวมตัวกันอยู่ในท้องที่ต่างๆทั่วประเทศลาว ผู้นำของกองกำลังเหล่านี้ต่อมาก็เป็นผู้นำของฝ่ายปฏิวัติ เช่นไกสอนพรหมวิหาร ศรีสวัสดิ์แก้วบุญพันธ์ ภูมิวงศ์วิจิตร หนูฮักภูมิสวรรค์ คำไต่ศรีพันดอนและอื่นๆ เวียดนามให้ความช่วยเหลือและติดต่อกับรัฐบาลลาวอิสระในกรุงเทพทางเจ้าเพชรราชและเจ้าสุภานุวงศ์ที่ยังเป็นผู้บัญชาการทหารและมีการติดต่ออย่างใกล้ชิดกับเวียดมิน แต่รัฐบาลลาวอิสระในกรุงเทพก็เกิดความแตกแยก สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากจอมพลป.พิบูลสงครามยึดอำนาจรัฐบาลหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์และไม่ให้การสนับสนุนขบวนการเอกราชของอินโดจีน นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีลาวอิสระบางคนไม่เห็นด้วยที่เจ้าสุภานุวงศ์ติดต่อกับเวียดนามอย่างใกล้ชิด และมีการทำงานเป็นเอกเทศจากรัฐบาล ขณะที่ฝรั่งเศสก็สามารถกลับเข้าปกครองเมืองสำคัญของลาวได้ทั้งหมด เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2489 มกุฎราชกุมารศรีสว่างวัฒนาทำสัญญาให้ฝรั่งเศสรับรองการรวมลาวเข้าด้วยกัน ประกาศใช้รัฐธรรมนูญ การเลือกตั้ง และให้ลาวได้เป็นชาติที่มีสถาบันกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ และเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธ์ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสประกาศคืนตำแหน่งให้ผู้นำในรัฐบาลลาวอิสระที่จะกลับไปเวียงจันทน์ทุกคน คณะรัฐบาลทั้งหมดยอมรับข้อเสนอนี้ ยกเว้นเจ้าเพชรราชและเจ้าสุภานุวงศ์ เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2492 รัฐบาลลาวอิสระ นำโดยพระยาคำม้าวออกแถลงการแสดงความพอใจในเอกราชภายใต้สหพันธ์ฝรั่งเศส และประกาศสลายตัวรัฐบาลลาวอิสระ พร้อมกับการชักธงลาวอิสระลงจากเสา แต่ไม่ใช่สำหรับเจ้าสุภานุวงศ์ มีเรื่องเล่ากันว่าหลังการประกาศของพระยาคำม้าว และการชักธงลง เจ้าสุภานุวงศ์นำธงดังกล่าวมาเก็บไว้ และประกาศว่ารัฐบาลลาวอิสระยังคงอยู่ต่อไป สำหรับฝ่ายปฏิวัติถือว่าเป็นการดำเนินการต่อเนื่องจากรัฐบาลอิสระ และถือว่าพวกที่กลับไปเวียงจันทน์เป็นผู้ทรยศต่อเอกราชลาว ส่วนธงของรัฐบาลลาวอิสระก็คงเป็นธงชาติของสปป.ลาวในปัจจุบัน หลังการสลายตัวของรัฐบาลลาวอิสระ เจ้าสุภานุวงศ์ย้ายกองบัญชาการมาอยู่ที่ซำเหนือแขวงหัวพัน ประเทศลาว ปีพุทธศักราช 2493 เจ้าสุภานุวงศ์เข้าเรียนทฤษฎีมาร์กเลนินขั้นต้น ซึ่งจัดขึ้นสำหรับผู้นำฝ่ายปฏิวัติลาว โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากเวียดนามเป็นผู้สอน และเข้าเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2496 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2493 เจ้าสุภานุวงศ์เดินทางไปเวียดนาม โดยความช่วยเหลือจากโฮจิมินห์ และได้จัดการประชุมใหญ่ผู้แทนลาวต่อต้านขึ้นบริเวณชายแดนลาวเวียดนามในแขวงหัวพัน มีผู้แทนจากเขตต่อต้าน 150 คนเข้าร่วมประชุม และเกิดแนวลาวอิสระ ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นแนวลาวรักชาติ แนวลาวอิสระต้องการให้สมาชิกเข้าร่วมจำนวนมาก จึงต้องมีนโยบายการเมืองที่เปิดกว้าง ทั้งมีผู้นำที่เป็นศูนย์กลางและสัญลักษณ์ของเอกราช มีชื่อเสียงและมีเกียรติ เป็นที่ยอมรับ เจ้าสุภานุวงศ์มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดจึงได้รับเลือก ให้เป็นประธานแนวลาวรักชาติ มีผู้นำชาวแม้วไฟด่างลอปรียาว และผู้นำขาสีทนกงมดำเป็นรองประธาน นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้ตั้งคณะรัฐบาลต่อต้านที่มีเจ้าสุภานุวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรี ที่ประชุมแนวลาวอิสระประกาศนโยบายการเมือง 12 ข้อที่มุ่งเน้นสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคของเผ่าต่างๆ รวมถึงชนกลุ่มน้อย ซึ่งต่างจากรัฐบาลราชอาณาจักรที่ให้ความสำคัญกับชาวลาวเท่านั้น ต่อต้านการกดขี่ และการแทรกแซงในลาวของฝรั่งเศสและอเมริกา สนับสนุนความเป็นเอกภาพของลาวเป็นต้น ปีพุทธศักราช 2492 หลังจากคอมมิวนิสต์ชนะในจีน อินโดจีนกลายเป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียดสูง เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างฝ่ายโลกเสรีที่มีอเมริกาเป็นผู้นำ และฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่มีสหภาพโซเวียตเป็นหัวหน้า ซึ่งอเมริกาเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแทนที่ฝรั่งเศสที่ถอนตัวไป ส่วนประเทศลาวมีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ลาวขึ้นในวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2498 และทำหน้าที่เป็นผู้นำอย่างลับๆ เพราะในแวดวงการเมืองของเวียงจันทน์ การเป็นคอมมิวนิสต์ไม่เป็นที่ยอมรับในระยะแรกๆ หลังสนธิสัญญาเจนีวาพุทธศักราช 2497 มีการจัดตั้งรัฐบาลผสม มีผู้นำฝ่ายขวาอย่างกระต่ายโดนสโสริตเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากเจ้าสุวรรณภูมา ฝ่ายเป็นกลาง แต่ไม่ประสบความสำเร็จในการเจรจากับแนวลาวรักชาติ ทำให้แนวลาวรักชาติไม่ได้เข้าร่วมการเลือกตั้ง ปลายปีพุทธศักราช 2498 เจ้าสุวรรณภูมาจึงต้องกลับมาเป็นนายกอีกครั้ง และมีการจัดตั้งรัฐบาลผสมใหม่ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2500 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2501 มีการเลือกตั้งเพิ่ม แนวลาวรักชาติประสบความสำเร็จอย่างมาก มีผู้แทนได้รับเลือก 9 คนจากผู้สมัคร 13 คน พรรคสันติภาพที่เป็นพันธมิตรกันก็ได้รับเลือก 4 คน รวมเป็น 13 คนจาก 21 คน เพื่อร่วมกับผู้แทนเก่า 38 คน เจ้าสุภานุวงศ์ลงรับสมัครที่เวียงจันทน์ได้รับคะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งครั้งนี้ การพ่ายแพ้ของฝ่ายขวาทำให้สำนักข่าวกรองกลางของอเมริกา CIA เข้าแทรกแซงการเมืองภายในลาว มีการผลัดกันให้ผุยชนะนิกร เป็นนายกรัฐมนตรี ดำเนินนโยบายขวาจัด ตัดความสัมพันธ์กับประเทศสังคมนิยม ประกาศนโยบายต่อต้านคอมมิวนิสต์ และปิดสิ่งพิมพ์ของฝ่ายแนวลาวรักชาติ ตามด้วยประกาศจับเจ้าสุภานุวงศ์และผู้นำแนวลาวรักชาติ 15 คนข้อหากบฏ ไปกุมขังที่คุกโพนเค็ง 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2502 แม้ภายหลังเจ้าสุภานุวงศ์และพวกจะสามารถหลบหนีจากที่กุมขัง แต่ทำให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลฝ่ายขวาเป็นเครื่องมือของอเมริกาและไม่ต้องการสันติภาพ เกิดกระแสปฏิวัติเรียกร้องให้ปลดนายกรัฐมนตรีเจ้าสมสนิท และสร้างความเป็นกลาง สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการเจรจาของสามฝ่าย คือฝ่ายขวา ฝ่ายเป็นกลาง และฝ่ายซ้าย โดยมีเจ้าบุญอุ้มเจ้าสุวรรณภูมา และเจ้าสุภานุวงศ์เป็นตัวแทนของแต่ละฝ่าย และนำไปสู่การประชุมที่เจนีวาพุทธศักราช 2504 ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี แต่กลับลงเอยด้วยฝ่ายเป็นกลางเข้าร่วมกับฝ่ายขวาต่อสู้กับฝ่ายซ้าย ปีพุทธศักราช 2516 ที่เมืองปารีส ประเทศฝรั่งเศส อเมริกาทำสัญญากับเวียดนามเหนือ ทำข้อตกลงสันติภาพปารีส เพื่อยุติความขัดแย้งในสงครามเวียดนาม อเมริกาตกลงหยุดทิ้งระเบิดในพื้นที่ทางเหนือของเวียดนาม และถอนทหารออกจากพื้นที่ทางใต้ของเวียดนาม ซึ่งทำให้เจ้าสุวรรณภูมาตระหนักว่าการร่วมมือทางการเมืองกับแนวลาวรักชาติคือวิธีการที่ดีที่สุดในเวลานั้น การตกลงเพื่อปรองดองครั้งใหม่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2516 ที่เวียงจันทน์ มีกลุ่มการเมืองสองฝ่ายคือรัฐบาลและแนวลาวรักชาติ วันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2517 เจ้าสุภานุวงศ์เดินทางมาเวียงจันทน์ท่ามกลางการต้อนรับของประชาชนจำนวนมาก จนกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์สำคัญของลาว แต่ครั้งนี้เจ้าสุภานุวงศ์ไม่เข้าร่วมรัฐบาลผสม หากดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะมนตรีผสมการเมืองที่หลวงพระบาง คณะมนตรีเข้าทำหน้าที่แทนสภาแห่งชาติที่ถูกยุบในเวลาต่อมา จากนั้นคณะมนตรีออกประกาศโครงการสันติภาพและปรองดองในชาติ 18 ข้อ เนื้อหาเหมือนกับนโยบายของแนวลาวรักชาติ ที่ยึดถือความเสมอภาคระหว่างเพศ เชื้อชาติ ศาสนาและอื่นๆ รวมทั้งต่อต้านผู้นำฝ่ายรัฐบาลที่โกงกิน และการแทรกแซงของอเมริกา ประเด็นดังกล่าวจุดประกายไฟขึ้นในใจประชาชน ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงรัฐบาลที่ใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรมและโกงกิน และสนับสนุนฝ่ายของเจ้าสุภานุวงศ์ รวมถึงแนวลาวรักชาติ กลุ่มประชาชนผู้ประท้วงยึดสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศแห่งสหรัฐอเมริกา ประกาศขับไล่อเมริกา ต่อต้านผู้นำฝ่ายขวาออกนอกประเทศ เป็นการแสดงพลังประชาชนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ลาว ปีพุทธศักราช 2518 การสถาปนาสาธารณรัฐ ประชาธิปไตย ประชาชนลาวขึ้น มีเจ้าสุภานุวงศ์เป็นประธานประเทศคนแรก ตลอดเวลากว่า 30 ปีตั้งแต่ทำงาน ในนามรัฐบาลลาวอิสระในปีพุทธศักราช 2488 จนเป็นแนวลาวรักชาติในปีพุทธศักราช 2518 จึงไม่น่าแปลกใจว่าเจ้าสุภานุวงศ์จะเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้เพื่อเอกราชและความรักชาติของลาว เจ้าสุภานุวงศ์เจ้าชายลาวผู้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้เพื่อเอกราชของลาว จากราชสกุลสูงส่งสู่การเป็นผู้นำปฏิวัติที่ได้รับการยกย่องเหมือนโฮจิมินห์แห่งลาว ในที่สุดกระแสประชาชนและความล้มเหลวของรัฐบาลฝ่ายขวาทำให้แนวลาวรักชาติได้รับชัยชนะ โดยมีเจ้าสุภานุวงศ์เป็นประธานประเทศคนแรก กว่า 30 ปีของการต่อสู้ทำให้ท่านถูกยกเป็นวีรชนแห่งเอกราช และสัญลักษณ์ความรักชาติของลาวจนถึงปัจจุบัน เจ้าสุภานุวงศ์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2538 สิริพระชนมายุ 85 ปี ณ นครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว